เริ่มแล้วครับ เทศกาลคเณศจตุรถีที่ห้างเซ็นทรัลมารีนาพัทยาเหนือจังหวัดชลบุรี โดยชมรมคนรักพระพิฆเนศเมืองพัทยาและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมน้อมเกล้าถวายการเฉลิมฉลองด้วยพิธีกรรมสรงน้ำทะเลพระพิฆเนศการบูชาครอบเศียรครู เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตตามแบบฉบับโบราณของประเทศอินเดีย งานจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และไฮไลท์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเก้า นาที ร่วมพิธีอัญเชิญองค์พระพิฆเนศส่งเสด็จสู่ทะเล ณ ท่าเทียบเรือแหลมบริหาย อาจารย์ชัยวัฒน์เดชนทีเจ้าพิธี สอบถามโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า แปด เจ็ด เก้า หรือ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ สาม พระพิฆเนศมหาเทพแห่งศรัทธา โครงการมหาบารมีที่ยิ่งใหญ่ วันประสูติองค์เทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับ